ดูดี สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ฮัลโหลป๋าเดี๋ยวไปทำงานแล้วนะ
เขาเป็นเด็กดี
Love you Daddy ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันพ่อปีนี้บอกรักคุณพ่อกันหรือยังคะสำหรับวันนี้นะคะดาริ่งมีนัดกับน้องเปเป้ค่ะ นักแสดงเด็กมากความสามารถที่มีคุณพ่อเป็นไอดอลค่ะ เขารอดาริ่งอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วค่ะ
น้องเปเป้นักแสดงเด็กที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งเดินแบบ ถ่ายละครและถ่ายโฆษณา จนมีรายได้ที่สามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ตั้งแต่วัย 8 ขวบ คุณพ่อจึงปลูกฝังวางแผนการใช้จ่ายเงิน และเก็บออมเพื่ออนาคตของลูกสาวสุดที่รัก
เห็นว่าเปเป้มีการทำบัญชีด้วยค่านักแสดงได้เท่านี้เท่านี้เก็บไว้ แล้ว เปเป้แบ่งไว้ทำอย่างอื่นมั้งไหมคะ
ก็เอาไปหยอดกระปุกแล้วก็ไปซื้อของที่อยากได้ค่ะ
แล้วอันนี้ใครเป็นคนสอนเปเป้อะคะ
คุณพ่อค่ะ
การออมเงินเป็นหนึ่งในหลักการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวง รายการคนดีมีจริงและน้ำดื่มช้างขอชื่นชมเด็กไทยที่รู้จักประหยัดอดออมเพื่ออนาคตของตนเองค่ะ